สักครั้งหนึ่งครับผมกราบเรียนเชิญครับ ครับ เมื่อช่วงสายๆวันนี้ก็
เทศบาลเมือง
ใช่แล้ว
อ๋อ มาเบิ่งอันดอกทานตะวัน
ได้ยินข่าวว่าดอกทานตะวันอยู่ค่ะ
แม่นบ่
เลยอยากเบิ่งทานตะวันอยู่แม่น้ำโขง
แม่นบ่
บ่คือผู้ใดได้จ้ะดอกใหญ่ค่ะ
ดอกใหญ่คักหลายเนาะ
เอาลงเฟซจ้าแชร์
อ๋อ
จ้า
บ่
เอิ้นพี่น้องมาของดีเมืองหนองคายปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะอันผู้งามๆกับอันดอกไม้งามนี่เป็นจังไดเนาะ
เข้ากันไปนะ
ไปเอากันย่างกัน
จ้า
ไปย่าง ถ้าไปเบิ่งเลย ว่าจะให้คนเชิญชวนคนมาที่ไหนเนี่ย อ๋อบอก อ้าว อยู่ในเมือง อยู่ในเมืองข้างอมันตา ข้างอมันตาเนี่ยคืออยู่แถวมีชัย เลยโรงพยาบาลไปจักหน่อย อันนี้ญาติกันบ่หมู่เดียวกันบ่หรือจังได อ๋อพี่สาวอ๋อครับมาเบิ่งแล้วเป็นจังไดประทับใจบ่ เขาจะมีพิธีเปิดครับ
เขามีอาหารขาย
พิธีเปิดอันมาเบิ่งแล้วเป็นจังได
ก็บรรยากาศดีค่ะ วันนี้อากาศมันจะร้อนไปหน่อยแต่ก็โอเคค่ะเพราะว่ามันก็ตามอากาศอะเนาะบรรยากาศดีค่ะ
แล้วอันมาเบิ่งแล้วที่ไปบอกต่อจังไดเนี่ย
ก็บอกต่อๆให้มา ต้องมา
เรือนะครับจะต้องค่อยหยุดนะครับต้องหยุด ตอนนี้ ไม่ต้องรอถึง
ไม่ต้องรอครับผมตอนนี้มีตลอด